สวัสดีครับ ผมจารย์เอเด็กรู้บุรีรัมย์นะครับ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนสงสัยเยอะนะครับ คนสงสัยเยอะ คนอยากรู้เยอะด้วยนะครับ เรามาพูดกันแบบมีเหตุผลแบบสุภาพเลยนะครับ ขอถามนิดหนึ่งนะครับ คนสักลายส่วนมากทำไมชอบถอดเสื้อจัง เอาส่วนตัวเอาแบบ ผมนะครับหนึ่งเลยเราสักมานะครับ มันเป็นรอยสักนะครับ รอยสักมันก็เป็นเหมือนแบบ เครื่องประดับชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอามาโชว์ได้นะครับ แล้วก็สองเลยที่ผมถอดเสื้อนะส่วนมากผมจะทำคลิปที่ตอนที่ผมอยู่บ้านนะครับ ผมไม่ได้ไปถอดเสื้อที่สาธารณะนะครับ ผมจะถอดเสื้อทำคลิปเฉพาะตอนอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ โชว์ลายไปด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเครื่องประดับนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับ มันเป็นส่วนสิทธิส่วนบุคคลของเขาไปนะครับ ส่วนพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะครับ เพราะว่าเออทำไมวะพวก สักลายส่วนมากต้องมาถอดเสื้อนะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องประดับเนาะมันเป็นเหมือนสร้อย มันเป็นเหมือนกำไลเราที่เรา โชว์ได้เราเอามา ให้คนอื่นดูได้นะครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ผมขอตอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาคอมเมนต์ขอบคุณครับ สุภาพเรียบร้อยกว่าพวกเนื้อตัวสะอาดบางคนอีก นะครับ คนมีรอยสักเสมอเต็มตัวก็ไม่ได้ดีเสมอไป แล้วก็ไม่ได้เลวเสมอไป บางคนเขามีรอยสักเขาก็เลวก็มีนะครับ ส่วนคนที่มีรอยสักแล้วก็ดีก็มีเยอะนะครับ เพราะเขาผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายแล้วเขาคิดได้นะครับ เขารู้ไงเขารู้ว่าอะไรมันผิด เขาเลยรู้ว่าอะไรมันดีนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าอะไรมันคือเรื่องที่ผิด คุณก็จะไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องที่ดี นี่คือความจริงๆเลยนะครับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ แล้วก็คนมีรอยสักพูดสุภาพเรียบร้อยเนี่ย ผมเห็นเยอะมากเลยครับ คนมีรอยสักให้เกียรติกันมาก รู้ไหมคนที่เขาติดคุกกันเนี่ยหลายๆคนนะครับ พูดกันเนี่ยไม่ใช่กูมึงนะครับ ใช้แทนกันว่าเพื่อน ผมคุณแกนะครับ นี่คนที่เขามีรอยสัก คนที่ติดคุกส่วนมากเลย ผมสังเกตเลยนะครับ อย่างเช่นผมเพื่อนผมน้อยที่จะพูดกูมึง ทุกวันนี้จะพูดเป็นเพื่อนเป็นครับผมแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าพวกเขาอ่ะให้เกียรติกันนะครับ แล้วก็จะมี คนที่เนื้อตัวสะอาดบางคนนะครับ แค่บางคนนะครับ แค่บางคนเขาก็จะมองยากหน่อยนะครับ คนที่ไม่มีรอยสักเราก็จะมองยาก ยิ่งเป็นคนที่ผิวพรรณดี ฐานะดีหน้าตาดี เรายิ่งมองยากว่าคนคนนั้นอ่ะเขาจะเป็นคนดีหรือคนเลว งานมันเราวัดไม่ได้เลยว่า รอยสักของเราเนี่ย จะวัดว่าใครเป็นคนดีคนเลว นะครับ